ได้อาวุธมาแล้วนะครับสองที่นะที่เราจะต้อง บุกทะลวงเข้าไปถ่ายน้องๆกันวันนี้ เป็นไงบ้างครับนุนุวันนี้เรียกได้ว่าต้องเจอกับโค้ชเก่านะ
ในคาเฟ่
ในคาเฟ่แล้วยังไงเดี๋ยววันนี้แบรนด์นิวสุนะน้อง
โอ้โหจบแล้วพี่ตัวหมดแล้ว
ผมขอท่าประจำคุณได้ไหม
ท่าประจำ
ใช่ให้ผมทีนึง
งงคืออะไรวะ
ตัวเจตัวเจอ่า
อ่าจากสวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็มาอยู่กับ week วันที่ หก กันยายนนะครับ ทีมบุรีรัมย์เจอกับทีม พี เอส จี นะครับ เปิดมาก็เรียกว่ามีมรสุมเข้ามาก่อนเลยนะครับ นี่อยู่ที่ เอ็ม อาร์ ที ศูนย์วัฒนธรรมนะครับ ฝนตกหนักมากนะครับ ไม่รู้จะเดินทางไปยังไงนะครับ อาจจะต้องฝ่าฝนไปนะ ลองลงไปที่ลอสันข้างล่างดูก่อนนะเผื่อจะมีเสื้อฝนให้นะครับ ตอนนี้นะครับก็เดินทางมาด้วย เอ็ม อาร์ ที นะครับ ก่อนจะไปเจอน้องๆก็ต้องฝ่ามรสุมพายุฝนก่อน ตอนนี้ไปเดี๋ยวไปซื้อ item save เพื่อเดินไปหาน้องๆครับ ไม่งั้นเดี๋ยวกล้องเกิ้งนี่เปียกหมดนะไม่ได้เดี๋ยวผมซื้อก่อน อ่าเดี๋ยวเอาสองอันครับ ได้อาวุธมาแล้วนะครับสองที่นะที่เราจะต้อง บุกทะลวงเข้าไปถ่ายน้องๆกันวันนี้ ผมเห็นข่าวเป็นแบบว่า เอ็ม อาร์ ที ศูนย์วัฒนธรรมน้ำท่วมนะครับ ตอนนี้ก็เดินไปก่อนนะทีนี้ เราเมื่อกี้เราเดินไปซื้อเสื้อฝนนะ ดูนะครับลงไปซื้อขึ้นมาฝนยังตกหนักอยู่ดีนะ นี่ โอเค เราได้อุปกรณ์เสื้อกันฝนมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ กล้องเกือบเปียกแล้ว เดี๋ยวเสียหายมาเราจะแย่ ทีนี้เราก็เดินทางไปหาน้องๆได้นะครับ ทุกคนก็จะได้เห็นภาพน้องๆกินข้าวกันในวันนี้อ่า ปุ๊บ ดูที่ลมแรงอ่ะ ดูดิ มันมันเป่าไปทางนู้นเองนะ ผมไม่ได้ไอ้นี่นะ ผมสวมแล้ว มีอะไรแปลกใหม่นะฝนตกหนักก่อนที่จะเดินทางไปหาน้องๆได้ เรียบร้อย ชายหนุ่มที่มาสายฝน โอเคครับทุกคน ถึงด้วยสวัสดิภาพ ดู ท้องฟ้า มืดครึ้ม มันครึ้มอยู่ตรงนั้น น้องอยู่ไหนก่อนตอนนี้เราต้องตามหาน้องๆนะ ว่าน้องกินอะไรซึ่งนี่เจอแล้ว โอเคครับ เจอแล้วครับผม เจอน้องๆแล้ว
ยอด
เป็นไงวันนี้ก่อนที่จะเริ่มแข่งก็ พายุฝนมา
เรียกรถละ
เอ้ากลับ
ไปต่อ
อ๋อเพราะว่าฝนตกใช่ไหมอ๋อแสดงว่ากินเสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
แต่ฝนตกเป็นไงบ้างครับนุนุวันนี้เรียกได้ว่าต้องเจอกับโค้ชเก่านะ
ในคาเฟ่
ในคาเฟ่แล้ว คิดว่าคนนี้จะเตรียมแผนการรับมืออะไรมาจี้คุณไหมเพราะเขา
แบนอาญาครับ
แบนอาญาเหรอ
ไม่ให้เรียยา
เพราะว่าเขา main เหรอ
เขา main
ปกติทีมอื่นเขาเล่นกันไหมครับอาญาหรือว่าไม่ค่อยแต่ทีมนี้เล่น
ใช่
โอเคก็แวะพูดคุยเล่นกันก่อนถึงตึกนะวันนี้เจอ พี เอส จี ทีมเร็วเลยนะ week นี้
ใช่ครับ
แล้ว week หน้าก็เจอกับ
ไฮด้าเบคอน
ไฮด้าเบคอนแล้วก็หมดละ
หมดแล้ว
week หน้าจะเป็น week สุดท้ายสำหรับครึ่งแรกแล้วครับผมเป็นไงบ้าง week ที่ผ่านมาไปแก้อะไรกันมาไหม
ไปแก้ครับแก้
ไม่แก้แก้
ครับ
ยังจะมีอีกไหมผมเชื่อว่าคนดูน่าจะสงสัย
ไม่มีละ เดี๋ยวค่อยมา
ตัวแปลกๆแต่จริงตอนซ้อมมาพอโค้ชเขาบอกว่าซ้อมมามันโอเค
เดี๋ยวค่อยมา ใช่
แต่พอเล่นปุ๊บ
ไม่โอเค
ไม่โอเค
ก็บางทีในแข่งมันอาจจะเล่นยากกว่าในซ้อมหรือในแรงก็เป็นเรื่องปกตินะครับแต่อย่างน้อยเราได้ลองแล้วก็ยังเขาเรียกว่ามันยังอยู่ในช่วงเวลาที่เหลือแมตช์แข่งอีกเยอะก็น่าจะตีตื้นคะแนนมาทัน
ใช่
และเป็นยังไงวันนี้สำหรับที่ต้องพูดว่ามันเป็นเหมือนงูกินหางเนอะที่ฟูเซนแพ้เราแต่ไปชนะทารอนแต่ทารอนมาชนะเรามันเกิดอะไรขึ้นกับสังคม
ไม่รู้ครับ ไม่ค่อยใช่เท่าไหร่
โอเค ไม่รู้เหมือนกันเราก็ได้แต่สงสัยนะผมก็เพิ่งรู้ว่าการใส่เสื้อ ใส่เสื้อกันฝนนี่มันทำให้ร้อนเหมือนกันนะหรือว่ามันเพราะฝนตกอากาศอบอ้าวนะไม่มีลมมันก็เลยร้อนปกติผมเป็นคนร้อนง่ายอยู่แล้วนะครับเอ้าเดินขึ้นมาแล้วก็เดินลงคืออะไร งงอะ ฝนตกแบบนี้วันนี้พายุต้องมาสายฟ้าต้องลงโตโร่ต้องมีเพราะโตโร่เป็น skin ใหม่เป็นสายฟ้าเท่มากน้องเดียวเล่นชัวร์วันนี้มีแน่ ถูกปะขอสามเกมพอนะวันนี้น้องก็ยังไงก็ฝากคนดูกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับทีม Buriram United Esports ด้วยนะครับผมแล้วก็ช่วยกดไลค์เพื่อให้ฝนหยุดด้วยนะตอนนี้น้องเดินทางไปแข่งไม่ได้ครับผม ไปช็อปแล้วอันนี้เดี๋ยวเรารอข้างหน้าดีกว่า โอเคครับตอนนี้ก็มาถึงตึกเป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็เจอรุ่นใหญ่นะกำลังจะเดินมานะครับเดี๋ยวแวะทักทายพี่เขาสักหน่อย นี่ พี่เนท
อ้าวว่าไง
สวัสดีครับอันนี้
ใครอะ
เรียบร้อยแล้วเสริมมาแล้วเสริมแก่งมาแล้วเหรอ
เสริมแกร่งมาแล้ว
พร้อม
ว่าไงครับ
เตรียมแผนอะไรรับมือมาบ้างวันนี้พวกผมเตรียมเอ่อ
วันนี้พวกพี่เน้นพัฒนาเลย
เอาเหรอแต่พวกผมเตรียมอีชามาเจอพี่นะ
เน้นแบบโฟกัส อ่ะเออเออโอ้ยไม่ไหว กลัวเลย
<laughs>
ไม่เคยเจอไม่เคยใช้แล้วนะในแข่งในซ้อม
ได้พี่มีตัวแปลกๆไหมอ่าแบบเผื่อแบบมีไหมแปลกตัวแปลกๆซิปเทลอะไรอย่างงี้
ฮะ ไม่มีเลยพี่ ตกมาท่าไปแล้ว
ด้วงอะ
โอ้โหดึกดำบรรพ์
หรือจะคิวเลน
เล่นได้อยู่
เอ้ายังอยู่ในจิตใจนะตอนนี้เดี๋ยวอาจจะได้เห็นน้องโบนัสเล่นวันนี้นะครับต้องเตรียมตัวนะท้าทายดีบูมหน่อย
ใช่
ดีครับ
carry ที่ trade โหดที่สุดในลีกพอไม่กลัวใครใช่ไหม
ไม่กลัวครับไม่กลัว
ไม่กลัวได้ยังไงเดี๋ยววันนี้แบนนิวสูนะน้อง
โอ้โหจบแล้วพี่ตัวหมดแล้ว
สวัสดีครับดิกกี้
ครับผม
มีอะไรอยากถามนิดนึงกับน้ำวันนี้ได้มาเจอกันหลังจากที่ มีเรื่องกันไปเนอะใน rank กดด้วยกันคุณแค้นมานานแล้วนะใน rank อ่ะ
ได้ครับ
ตอนนั้นคุณบอกว่าอะไรว่าพี่น้ำแบบเผื่อพี่น้ำว่ะ
อืมเบื่อมากกดแรง
แล้ววันนี้ยังไง
มาล้างแค้น
ส่วนคุณล่ะ
ก็เล่นอ่อนเนี่ยโทษคนอื่นก่อน
<laughs> แต่ว่าคุณง้องอนกันนะใน rank นี่คุณยังไงคู่คุณ
เดี๋ยวเราไปแก้แก้กันใหม่ครับ
แก้กันใหม่แก้กันใหม่
แกนใหม่เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าสมมติวันนี้มีใครโดนไปพรุ่งนี้กด rank ด้วยกันต่อ
นะครับ
ได้ครับโอเคอันนี้เป็นคู่กันนะเขาเป็นดูโอถามหน่อยได้ไหมว่าทำไมถึงแบบกด rank ด้วยกันบ่อยหรือว่าอะไรอย่างนี้
แล้วสนิทกันครับ
อ่าเพราะอะไรเคยอยู่ทีมเดียวกัน
ไม่
เอ้า
รู้จักกันตอนเซมิ
อ๋อรู้จักกันตอน semi
นะครับ
ไม่เคยมีโอกาสอยู่ทีมเดียวกันนะแต่ดูสนิทกันค่อนข้างมากปกติชอบทำอะไรด้วยกัน
ชอบเล่นเกมด้วยกันครับ
อ๋อชอบเล่นเกมด้วยกันโอเคครับผมอ้าวเรามีคู่นู้นแล้วเราจะขาดคู่นี้ไม่ได้ นี่อาคาเป้กับนูนูนะทุกคนน่าจะคิดถึงกัน ทรงผมอาคาเฟ่เป็นไง
โดนกูแน่
เอาดูเขา นี่ทุกคนน่าจะคิดถึงภาพนี้กันนะ ไปเชิญมาตึก เอ้ย
อะไรอะไร
อะไรเนี่ย
ซิกแพค อย่างอ้วนเดีย
เดือนนิดเดียว
ได้
เดือนนิดเดียว
ว่าทีมไหนชนะ
วัดพุงได้อะ
ซ้ายดิจะได้แข่งแล้ว
สวัสดีครับน้องเดียว
สวัสดีครับ
เป็นไงบ้างเกมสี่ดูทรงดูเชิงแล้ว
ตึงครับตึง
อาจจะสองสองก็เป็นได้ไหม
ได้หมดครับมันออกได้ทุกหน้าเลยผมว่าสูสีครับอยู่ที่การเล่น
ได้ข่าวว่า ไปเหมากล่องจุ่มฟรีเลนมาไปเจอได้ยังไงเพราะว่าต้องบอกว่าตอนไปเนี่ยส่วนใหญ่จะหมดตลอดนะ
มัน
มันมาเติมพอดี
ใช่ไม่ผมดูในเพจเอาแล้วก็เข้าไปเอา
เติมปุ๊บก็คือห่อรถไปเลยตอนตอนที่ไปเหลือนี่เหลืออยู่กี่บล็อก
ก็เต็มอ่ะเพราะว่าผมผมไปแบบใช่เขาเติมปุ๊บแล้วผมก็ไปเลย
ในสามเรื่องระหว่างดันดาดันฟรีเลนแล้วก็ อ่ายายบะนะครับเดมอ่าดาบพิฆาตศูนย์น้องเดียวก็ชอบเป็นฟรีเลนมากที่สุด
ใช่แล้ว
อันดับสองอ่ะอ่าเผื่อคนเขาอยากรู้
ดันดันครับ
แสดงว่าอันดับสามดาบพิฆาตศูนย์ที่คนเขา
ผมไม่เคยดู
อ๋อไม่เคยดูก็เลยยังจัดอันดับไม่ได้น้องเดียวอาจจะชอบดูแนว เป็นแนว
ผจญภัย
ผจญภัยมากกว่าโอเค ได้เอาแวะคุยกับน้องเดียวนะให้ให้น้องเดียวดูแข่งกันก่อน ไปนะลิปบอย เค โอ จี แบบทำให้เราได้ตื่นเต้นนะจบมาแล้วสองสอง
แต่ผมผมจะทำนายสกอร์ทีม ก็พรุ่งนี้จะจบสามสองแน่นอน
เอ้าสามสองอยู่แล้วตอนนั้นน่ะแต่อย่างไรเขายังเอา จี ดี ให้หน่อย ก็ยังดีเผื่อวีคสองเราได้ลุ้นสวัสดีครับ ตึงว่า ทีมนี้ แต้มแรก จาก เค โอ จี ครับผม นี่ โหดจัดนี่น้องโอมนะครับตอนนั้นเกือบเอาบุรีรัมย์ไม่ได้ไปทัวร์เขาเรียกทัวร์อะไรนะเอเชียนเกม น่าจะทัวร์เอเชียนเกมนะครับนี่น้องโอมตอนนั้นเจอน้องโอมแบบตึงมากตอนนี้น้องโอมก็มีโอกาสได้ขึ้นมาโลดแล่นในโปรลีกแล้วก็เอารุ่นใหญ่เลยเหรอ คือเราแบบรุ่นอื่นเราไม่เอาเราเอารุ่นแบบหัวตาราง
ใช่ต้องหาแต้มแล้ว
แนะนำตัวหน่อยละกันคนจะได้รู้จักน้องโอมเพราะว่าแบบมาจากไหนแล้วขึ้นมาเป็นโค้ชทีม เค โอ จี
ก็ชื่อโอมครับ ก็ขึ้นมาจากเบคเคเซเว่นเนี่ยครับ
ก็ก่อนหน้านี้ก็อยู่กับใครบ้าง
พีทูคิวโอวัน โคซาเบต
อ่าตอนนี้ก็ขึ้นมาเป็นโปรลีกหมดแล้วแต่ว่าน้องโอมก็ขึ้นมาในฐานะโค้ชเนอะ แล้วก็เข้ามาเป็น เค โอ จี แล้วก็ประเดิมสนามก่อนเลย
ครับ
เป็นไงบ้างวันนี้
ตึงมากครับ
ขอยินดีกับน้องด้วยครับวันนี้แบบเก่งมาก
ขอบคุณครับ
นี่แนะนำเพื่อนๆหน่อยได้ไหมมีใคร
อ๋อ
ยังไงนี่นี่ปุ๊ปุ๊อ่าคนน่าจะรู้จักกันอยู่แล้วปึ๊บ
ครับ
manager โอเค และอีกคนนึงเป็นพีมอนเป็นป่า เป็นป่าสตรีมเมอร์นะก่อนหน้านี้ก็ลงอยู่ด้วย นี่โอเคก็สวัสดีครับ ยินดีด้วยครับวันนี้ นี่ในคนนี้คนนี้ยังไง แนะนำตัว เนสปิโน เนสปิโน
สวัสดีครับสวัสดีครับ ก็ฝากเชียร์น้องๆ เค แอล จี ด้วยครับ
ได้ครับ ตอนนี้ก็มาหลังบ้านของผมแล้วเหรอ
ใช่ครับ
นี่เรียกว่าเติบโตเฮ้ย
เฮ้ยนี่คุณมาไงเนี่ย
ไม่ผมทีมคุณนี่ผมทีมคุณเลย
เฮ้ยครับ
เฮ้ยโหดจังไงมาหลอกวันนี้
ผมไม่ทำอะไรเลย
ผมขอท่าประจำคุณได้ไหม
ท่าประจำเหรอ
ใช่ให้ผมทีนึง
อันนี้อาบูเจมสอนผมมา
งงคืออะไรวะ
ตัวเจตัวเจอ่า
อ่าจักรพรรดิเดี๋ยวใช่ไหมแล้วคุณมีท่าประจำคุณไหม
ไม่มีเลยโล่งๆเลยนะ
โล่งแล้ววันนี้เป็นไงบ้างพูดหน่อยเพราะว่าหูน้องนี่แบบคือเอาทีแบบคือสั่นสะเทือนเอายักษ์เลย
ในเกมหรืออะไร
อ่าหมายถึงว่าเอารุ่นใหญ่
อ๋อน่าไม่ได้พี่ปองสัมภาษณ์วันนี้ก็ไม่ชนะ
อ๋อคือคือคุณชนะวันนี้เพื่อที่จะมาสัมภาษณ์
ใช่
ไม่เรารู้อยู่แล้วว่าพี่บอลจะสัมภาษณ์เราเลยชนะ
เฮ้ย
โอ้
อันนี้คือแบบไอ้แบบคนไทยพูดไปเรื่อย
โอเคก็วันนี้ก็ยินดีกับน้องน้องๆด้วยนะครับ เค โอ จี โหดมากนี่คนนี้สามเพลง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับแนะนำตัวนิดนึง
อ่า เค โอ จี สามเพลงครับชื่อเล่นชื่อออนครับ
แวะทักทายนะดูในสักหน่อยนะ carry ที่เข้ามาปะทะกับเนแกนที่มาจากโอลิมปัสคุณมาจากที่ไหน
มาจากไอกาครับ
นี่โอเคครับสู้ๆครับน้องครับโอเคครับก็แวะทักทายน้องๆเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเวลาที่เราจะต้องไปเจอกับ พี เอ จี ต่อนะครับวันนี้ก็น้องๆ เค โอ จี ก็มาแรงมากนะครับก็ฝากเป็นกำลังใจให้น้องๆทีม เค โอ จี ด้วยแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับทีมบุรีรัมย์ด้วยนะครับนี่วันนี้เซอร์ไพรส์ไหมวันนี้ตกใจไหม
ฮะ
ตกใจไหม
ก็ไม่ได้ตกใจเท่าไหร่เพราะว่าลีกไทยสู้กันได้หมดมั้ง จะเว้นบุรีรัมย์สู้ที่อื่นไม่ได้เลย
วันนี้อากาศเย็นนะครับบอกน้องเลยเพราะฝนตกนะครับทีมซ้ายครับผม พี เอ จี นี่นะครับก่อนแข่ง
ชิวคุยอะไรดีข้อมูลเหมือนเดิม
สามสองหนึ่ง
บุรีรัมย์ยูไนเต็ด
ถ้าเกิดไม่ขังโฟซาเวไว้ที่เลนบนเนี่ย
เฮ้ยจุ่มแล้วเขารู้แล้วดูดมาเฟกเพเปิดล็อกชิวแต่ก็ไม่ไหวครับตรงนี้อาจจะเป็นงานลำบากของทาง พี เอส จี แล้วครับแล้วเขาจะไปต่อด้วยครับเพลงนี้จากจำนวนคนที่มากกว่าลองเล่นดูและสาดใช้ไมสโคนเสร็จปั๊บโฟซาเวล็อกเข้าไปคือแพ้ใส่แต่คนละลายคือดีบูมกามต่อตรงนี้แล้วโบนัสกำลังจะตามดีบูมไปแต่อากาเป้ไปก่อนเนื่องเลยสองคนสุดท้ายตรงนี้แล้วเดินหน้าเต็มกำลังไม่เอาแล้วก่อนครับขอโฟกัสไปที่คนครับทางวีรัมย์ขี่กำลังไหลต่อด้วยแล้วโฟซาเวตอันตีรีเซ็ตก็มาแต่ไม่รู้จะกันยังไงครับตัวนี้ไปต่อเนื่องเสร็จปั๊บและลองเปลี่ยวดูผีเจอผีผีเจอผีเสร็จปั๊บแล้วไงต่อกดแข็งเสร็จปั๊บตรงนี้โฟซาเวตยื้อไม่ไหวโบนัสคนสุดท้ายที่ต้องต่อต้านทางปราสาทสายฟ้าครับสุดท้ายท้ายสุดนี้พวกเขาขึ้นมาและจบบ้านเลยบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ต
ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่
อ่ะไม่ไปเหรอ
นี่ไงมาแล้ว
จบละ
โอเค
เยี่ยมเยี่ยม
ขอบคุณครับ
อ้ามบอกกล้องแล้วว่าไปต่อเกมสอง
ไปต่อเกมสอง
ลงในพุ่มตรงนั้นนั่นแหละแล้วตามเข้ามาเล่นตรงนี้ย้อนเวลาถอยออกไปครับตรงเฟเฟ่หนึ่ง skill ได้เหมือนกันเราล็อกไว้ได้หนึ่งคนเป็นลิตเติ้ลบอยนะครับแล้วลิตเติ้ลบอยทนได้หรือเปล่าจ่ายทำไมมาลิตเติ้ลบอยจะสวนแต่ว่ามีคนหล่นลงไปแล้วล้มลงไปเป็นตัวเดียววิ่งยังถอยกลับมาได้ครับ
โอ้โหยังชุบตัวเองได้นะจังหวะกด cleansing จากการผลักฟิกเกอร์เดอะบอลเลอร์จากโฟซาเวทเมื่อสักครู่นี้ครับแต่ว่าไม่ได้คืนมาแต่ก๊อต
แบบนี้ครับก็จะโดนกอล์ฟเลเยอร์เอาเดียววิ่งยังพยายามจะเข้าไปแย่งอยู่แล้วไหลเข้ามาแล้วเข้าไป stun ตรงนั้นไปเป็นโวตเวทที่เก็บเข้ามาได้ครับพยายามจะ burst ใส่เหมือนกันแต่ว่า damage ที่มันถาโถมเข้ามาทางฝั่งพีซีไหลเข้าไปที่ปราสาทสายฟ้าครับเหลือแค่ลิกกี้คนเดียวแล้วมันจะไปรอดได้ไงช่องเป็นออตรงนี้เหมือนจะสร้างปาฏิหาริย์จะสร้างความหวังแต่ครับเป้ยังวิ่งเข้ามางานต่อชุบชีวิตกลับขึ้นมามีทางด้านตัวบีฟิลลี่แล้วลิกกี้พยายามจะถอยครับแต่สุดท้ายไม่ไหวจริงแล้วต้องบอกคนสุดท้ายยืนหยัดอยู่ในไฟเพียงเพื่อที่จะชะลอเวลาในการพ่ายแพ้เท่านั้นครับ พี จี ครับในเกมนี้ยังเป็นพวกเขาที่ดูดีกว่าและปิดไปได้ตีเสมอมาน่าจะหนึ่งหนึ่งไม่พลาดเลยครับ
จำนวนคนที่น้อยกว่าครับแต่หน้ากอนเมื่อสักครู่นี้กับการที่ไม่มีลิตเติ้ลบอยครับทาง พี เอส จี ได้กอนและมาแล้วครับสี่เกมแน่นอนในค่ำคืนวันนี้ตีเสมอจาก พี เอส จี หนึ่งต่อหนึ่งครับ
ตอนไอ้นี้ให้ไอ้ไอ้โบ๊ทไอ้โบ๊ทดูก่อนแล้วก็ให้ลิกไปรับเลยเสียง่ายเกินแล้วไอ้ไอ้อ้ำต้องมาด้วย ไม่งั้น
แล้วมันจะไปรวมไปได้
เออมันห่วงไม่เสียสองรอบเจ็ดสองรอบ เงินนำนะ
อุ้ยข้างล่างครับต้องเอาเลยครับ tower นี้ยังไงก็น่าจะได้ครับ
แต่ว่าตรงกลางอ้าวแต่ตรงกลางโฟสเวตรับคนเดียวและไม่น่าจะกันได้ด้วยครับตรงนี้เปิดทางแรกกับทางบุรีรัมย์ก่อนครับและด้านซ้ายทีมไหลเข้ามาต่อด้วยตรงนี้แล้วลิกกี้ยิงมาขยี้ไปป้อมและด้านหลังคานาชีครับโอซิลิฟิรี่เข้ามาใส่แบบซิ่ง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 แลกกับตัวเฟกเพย์ไป อุ้ยได้มาหนึ่งด้วยแล้วเปิดมาสองทางก่อนแล้วปาดมาที่ตรงกลางแวนการ์ดเข้าแล้วด้วยครับลิตเติ้ลบอยโดดเชฟมาแต่ด้านขวาลิกกี้ครับตรงนี้ยิงบ้านอย่างเดียวแล้วบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ตขึ้นนำไปก่อนครับเกมนี้สองต่อ
จบแล้วครับผมเกมสามนำมาสองหนึ่งนะครับผมปล่อย
ปล่อยปล่อยล่าปล่อยได้ถูกแล้วไม่อยู่ไอ้ดาบแดง
มันเจอกูอยู่ดี
ตัวที่รวม
มันชนกูแล้วก็
เย้
สองตัวกูก็โดนอย่างนี้กด
สว่าง
มาๆแล้วกอล์ฟเลเยอร์ไม่ต้องเอาแล้วเจอดอกแปดตัวมาเดี๋ยววีบอกพอก่อนพอก่อนตรงนี้มันทำอะไรไม่ได้จริงๆแล้วก็โดดมาฟันใส่ตรงนิกกี้นิกกี้ที่เพิ่งเกิดมาตรงนี้กำลังจะโดนโฟร์เวทเอาเข้าไปตัดให้มันหล่นลงอีกครั้งครับนิกกี้ตายอีกรอบครับแล้วยังลำต่อไปต่อนี่คานาชีนี่ฟื้นขึ้นมาแต่ก็หาอยู่ดีเป็นแอดครับแล้วไม่มีอะไรจะพูดไม่มีอะไรจะถกและไม่มีอะไรจะเถียงครับในเกมที่ดึงกันไปดึงกันมาแบบนี้สุดท้ายแล้วปารีสสร้างสรรค์เกมที่ห้าได้สำเร็จครับ
ตัวแล้วตัวแล้วตัวมันโปรโหดกว่า
ไม่ก็ว่าตอนที่มาเล่นตรงกูก่อนไหมตอนที่เราจะไปอันบ้างกัน
ที่เล่นได้อยู่
โดนทุกอย่าง
ไม่เป็นไรเลย
โดนนะครับโด late game มาหลอกฟอร์เรนเอาให้นะ ไปลุยกันต่อเกม ห้า ก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้น้องๆด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องๆ เราจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งถูกไหมแบบทุกครั้ง เราจะต้องทำได้นะครับว่าฝากทุกคนเป็นกำลังใจด้วย กดเร็วเกม ห้า ต้องมา week นี้เราจะต้องกลับไปนอนหลับฝันดี
เลือกที่จะ save ตรงนี้แล้วรอเล่นใน fight ถัดไปดีกว่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแล้วคุม
แล้วมังกรอันนี้ติด debuff จริงหรือเปล่าครับ
คุมสองตรงนี้มีเคิร์ฟติดคำสาปอยู่กับตัวนะครับแต่ว่าเฟกเพย์พยายามจะยันคำหน้าตรงนี้ตัวของนูนูโป๊กเสร็จปั๊บแต่ด้านขวาครับตรงนี้ต้องจ่ายโค้ชออกไปสำหรับต้นบอลแต่ว่าขวดสลิงมาจากทางขวาจากตัวของโบดอนและสลิงเชือกติดมาได้คานาชิเดี๋ยววิ่งกำลังจะดับตำรวจพิกัดก่อนลงลงไปสามบวกกับลิกกี้ด้วยครับน่าจะไปแล้วสำหรับ
ข้างหลังเจ็บครับ
พี เอส จี อีสปอร์ต ตรงนี้แมตช์นี้ไม่น่าจะพลาดเขาจะจบเลยแหละฮะห้าคนรวมตัวครับรอเลยตรงนี้สองคนเสร็จปั๊บและสาดพิเศษมาก่อนลิตเติ้ลบอยกับนูนูต้องกันให้ได้แต่ด้านซ้ายแรดเอาไปติ๊กตามมาด้านซ้ายแล้วโบนัสแตะมาไปผัดตรงนี้และแน่นอน
เข้าบ้านครับ
ไม่มีอะไรผิดพลาดครับพี
เข้าบ้านครับ
เอส จี อีสปอร์ต ชนะบุรีรัมย์ได้ด้วยสกอร์ สามต่อสอง แบบ full series
นอกเหนือจากการ
แป๊บนึงครับ เกมห้านะครับ โดน week นี้ก็ยังไม่ใช่ มีจุดเล็กๆน้อยๆที่ต้องกลับไปดูกัน โอเคครับ week นี้ก็จบลงไปนะครับ ยังไม่ได้แต้มนะก็ต้องตามหาแต้ม week หน้าต่อไป ซึ่งต้องเจอกับไฮด้าแล้วก็ทีมเบคอนนะ ก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้พวกผมต่อไปด้วยนะครับ แล้วก็น้องๆด้วยนะน่าต้องการกำลังใจจากทุกคนก็ฝากด้วยนะครับ นี่ครับแวะคุยกับจานแล้วหน่อย วันนี้เป็นยังไงบ้างครับ พี่ชาย
ว่าไงน้องชาย
จ่ายกันแรงยังไง
<laughs> ขอไปเพย์ออฟได้ไหมซีซั่นเนี้ย
เล่นนิ่งๆเล่นนิ่งเล่นนิ่งเล่นนิ่งโอ้ซีซั่นนี้จะไปเพย์ออฟ
ใช่ ใช่ท่านี้พวกจะไปเพย์ออฟกัน
ก็คือต้องเบียดกันเลย ก็น่าจะมีแย่งกัน
สี่ทีมอ่ะ
ตอนนี้มันมีทีมไหนแย่งอยู่บ้างพี่ว่า มีอี
ก็
เอเบคอน
อี เอเบคอน พี จีฟูเซนบุรีรัมย์
พี จี เดนบุรีรัมย์ฮารอนอีก
อารอนอีก
ฮารอนก็ยังได้ลุ้นนะ
ยังได้ลุ้นแต้มมา
หกทีมเลยนะ
เออเยอะอ่ะ
โอ้โห เค โอ จีนี่ก็
อย่าไปโดน เค จี พอ
เค โอ จี นี่ก็แบบเอาได้อยู่นะคือประมาทก็โดนได้อยู่
จะมาอยู่ ใช่ เค จี คือโหดอยู่ใครพลาดคือโดนเลย
ได้ ก็ เพิ่งให้กำลังใจพี่ไปเอง แต่ว่าพี่มีกำลังใจเร็วไปหน่อย มันเร็วไป
<laughs> ทำไมอ่ะ
เอาเลยอะดิมันไวไวไป บอกให้พี่สู้ๆไม่ใช่สู้วันนี้
<laughs> เอา
เผื่อไว้ นี่ครับ แวะคุยกับน้องโบนัสหน่อยละกัน นี่ เป็นไงบ้างครับ
ก็ดีใจครับที่ชนะบุรีรัมย์ได้แล้ว
อ๋อปกติโดนบ่อยเหรอ
โดนไหวครับพออยู่ เค โอ จี นี่โดนทุกวันเลยซ้อม
อ๋อ ครั้งนี้มา ก็เล่นดี
ครับ
ก็ สู้ๆครับ
ขอบคุณครับ
ตัดตัดแต้มทีมอื่นให้ด้วย
ได้
<laughs> ได้ครับ โอเคครับ ฝากหน่อย ฝากหน่อย โอเค วันนี้ก็คงลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย